สนับสนุนโดยหูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ
ไทย ประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราคอลลาเจนเปปไทด์ 1200 plus โคเอนไซม์ Q10 ชนิดเม็ด
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โรงแรมลีการ์เด้นนะฮะอยู่กับนายกไพพัฒโนนะสวัสดีครับนายกฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะวันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะว่าเก็บหลักฐานเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
นะฮะตรงนี้คือที่จอดรถ B3 ของลีการ์เด้นนี่คือหลุมระเบิด
ครับใช่ครับ
นะฮะ รถ คันที่ซุกระเบิดมาเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้
ครับ
นะฮะเป็น Honda Civic แล้วเมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่บอกว่าหน้ารถเนี่ยกระเด็นไปโน่นนะฮะ
ไปโน่นฮะตรงนั้นคือ B4 ครับ
เข้าไปที่ B4 กระเด็นไปตรงโน้นเลย
ครับ
นี่เราไม่ได้เคลื่อนย้ายไป
ไม่ครับ
กระเด็นไปอย่างโน้นเลยนะฮะ
ครับ
แล้วท้ายรถเนี่ยตอนนี้ยังหาไม่เจอ
หายไปไหนไม่ทราบหายไปไหนครับ
นะฮะ แล้วหลุมเนี่ยทะลุลงไปอย่างนี้นะท่านผู้ชมฮะแรงระเบิด ด้านในเนี่ยก็จะเห็นนะฮะ
ทะลวงขึ้นไป
นะอันนี้ก็
ก็
ทะลวงขึ้นท่านนายกอธิบาย
ทะลวงขึ้นไปก็จะมีผู้เสียชีวิตจากตรงบันไดเลื่อนนี่ฮะข้างบนเนี่ย
อันนี้เป็นบันไดเลื่อน
ก็จะ ครับ
นะฮะ มีผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
ครับ
นะฮะเจ้าหน้าที่วันเกิดเหตุมีสักคนไหมฮะมาใกล้ๆผม
นี่ทางอีกชุดหนึ่งที่เขาเข้ามาลุย ใช้การ์ดป้องกันใช่ไหม
ครับป้องกันครับ
ใช้ทั้งหมดกี่นายฮะ
4 นายครับ
กี่นายเข้ามาถึงตอนนั้นเป็นยังไง
สี่นาย
ตอนเข้ามาถึงอากาศมันก็ร้อนมันเข้ามันก็มองอะไรไม่เห็นครับ พอลงมาถึงพ่ออันนี้พ่อลูกพ่อ เอาผ้าพันลูกไว้แล้วกอดไว้ใต้รถตอน พ่อนอนกอดเลยพ่ออยู่ใต้รถเลยครับพ่อแต่พ่อเอาลูกมันไปก่อนครับต้องเอาลูกมาก่อน
เพราะ
แล้วทีมต่อไปลงมาแล้วจะมาเอาพ่อ
ในขณะนั้นเนี่ยถ้าพ่อไม่ช่วยเนี่ยลูกก็
ครับ
burn หมดแต่ปรากฏว่าเขาห่อดีมากลูกไม่ burn แต่พ่อ burn หมดเลย
ห่อผ้าดีครับพ่อยอมตอด
ยอม
ทุกอย่างแล้วโอ้ลูกเลย พ่อยอมเปลือยไปเลย
โดนไฟลวกกันแหละ
ครับพ่อ
แต่ว่าห่อลูกไว้ให้ปลอดภัยแต่ตัวพ่อเนี่ยเบิร์นอย่างที่ว่าก็คือไฟลวก
ยอมทุกอย่างเลย ครับ ครับ
นะนายก เข้ามาดู วันนี้เราก็เข้ามาครั้งแรกหลังจากเก็บหลักฐานอะไรกันเนี่ยเห็นสภาพแล้วเป็นยังไงนี่รถเป็นร้อยคันนะเนี่ย
ครับเป็นร้อยคัน วันที่เกิดระเบิดเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยตรง B3 เนี่ยรถยังติดไฟอีก2คัน ผมลงมาถึง B2 เนี่ยลูกน้องกันไว้ไม่ให้เข้าผลักมาผลักออกแล้วก็ร้อนยิ่งกว่านี้หลายร้อยเท่า
ครับ
แล้วก็ไม่มีอากาศหายใจเลยก็ในที่สุดผมก็โดนกันออกไป ผมนี่ยอมรับนะฮะว่าได้มีโอกาสลงมาครั้งแรก
ครับ
เพราะว่าต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาตรวจ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเริ่มตรวจความมั่นคงทางด้านอาคารและได้ประสานผู้เกี่ยวข้องไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นชุดแรกเลยฮะที่ได้ขึ้นมาหลังจากมีการตรวจพิสูจน์หลัก
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ย ยังใช้ได้ไหมครับโครงสร้าง
ผมตอบไม่ได้ต้องให้ทางอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์สงขลานครินทร์ซึ่งเขามีวุฒิวิศวกรมาตรวจสอบ
แต่ตกลงในนี้ไม่มีถังแก๊สอะไร
ผมไม่แน่ใจว่าในนี้มีไหม
เพราะเห็นเจ้าของโรงแรมบอกมันไม่มีถังแก๊สอยู่
ครับก็น่าเชื่อถือได้
แต่ว่า ไอ้เนี่ยจากจุดนี้ถูกไหมฮะเนี่ยจุดเริ่มต้นแน่ๆมันขึ้นไปยังไงบ้างคุณไพวาดภาพให้ฟังซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนี่ย
ครับ ครับ ถ้าอย่างนี้มันก็ขึ้นไปทะลุขึ้นไปข้างบนนะฮะแรงระเบิดเนี่ยส่งไปแต่ข้างบนผมไม่แน่ใจว่ามีอีกลูกหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าทางฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเทศบาล แต่ถ้าเราดูจากสถานการณ์เนี่ยมันทะลุขึ้นไปและข้างบนนี้ตรงนี้จะมีคนตาย แสดงว่าข้างบนนี้ตายหนึ่งศพครับ
คือซอกบันไดเลื่อนเนี่ยมีคนตายมีคนเสียชีวิตอยู่
มีหนึ่งศพ
การช่วยเหลือคนเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้3 คน
ครับ
แต่ว่า มีคนเจ็บเยอะมากส่วนใหญ่จะสำลักควัน
ใช่ครับเรายอมรับว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ
เราก็ทำงานเป็นมวยวัดอ่ะเราก็ยอมรับเพราะว่าเราก็เป็นท้องถิ่น
ครับ
เหตุการณ์อย่างนี้เราไม่เคยเกิด
รถกระเช้าไม่สูงพอ
รถกระเช้าไม่สูงพอแล้วก็มีไม่มากพอมีของเรามีแค่2 คัน
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ในการเผชิญเหตุแบบนี้เนี่ยเรายอมรับว่ามันต้องมีกระบวนการมีวิธีการที่ชัดเจนกว่านี้
ครับ
ซึ่งเรายอมรับว่าในอนาคตเนี่ยต้องมีการปรับปรุงนะฮะ แล้วก็ยอมรับในข้อผิดพลาดด้วยเพราะบางครั้งเนี่ย
ครับ
การช่วยเหลือการเตรียมการเนี่ยมันอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งมันอาจจะไม่ทันกับความเสียหาย
ครับ
แต่ยังไงก็ตาม ทุกความผิดพลาดเนี่ยมันก็จะเป็นบทเรียน ผมก็เสียใจแล้วก็อยากจะขอโทษกับทุกคนเหมือนกันว่า หน้าที่ของเราเนี่ยถึงแม้เราจะเต็มใจ ทุ่มเทในการทำงานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยข้อบกพร่องมันก็ยังมีอยู่ดีแต่เราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแต่ว่าบางครั้งโอกาสในการแก้ตัวนี่มันไม่มี
ครับ
เหตุเกิดไปแล้วเราไม่สามารถเรียกกลับมาได้
มันเกิดอะไร
แต่ถ้าเกิดวันหน้าเนี่ยมันต้องดีกว่านี้
ครับ
หน่วย
อันนี้หมายถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ทุกหน่วย ใช่ครับทุกหน่วยงานเนี่ย พูดได้เลยว่า จะต้องรวดเร็วกว่านี้ต้องทันการกว่านี้
มัน
ไม่เพียงแต่เราเท่านั้น
เรานอนใจเกินไปไหมเขาว่าหาดใหญ่ไม่ได้เกิดมา4 ปี
ครับที่จริงไม่ได้นอนใจเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็มาเร็ว
ไม่หมายถึงการป้องกันว่ารถที่ใส่วัตถุระเบิดเข้ามาในหาดใหญ่อันนี้หนึ่งนะฮะ
ครับ
สองเข้ามาในเขตเศรษฐกิจ
ครับ
สามก็คือเข้ามาอยู่ในโรงแรมเลย
เข้ามาถึงในหัวใจเลย
นั่นนะสิฮะคือมันควรจะอันนี้ชาวบ้านอาจจะ คือหนึ่งฝ่าด่านเข้ามาที่หาดใหญ่
ครับ
สองเข้ามาในเขตเศรษฐกิจ
ใช่
สามเข้ามาใต้ตึกนี่
เข้ามาถึงนี่ใช่
ฮะ
มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแสดงว่าเขาจะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
แล้วความจริงโรงแรมเนี่ยมีมาตรการตรวจที่ค่อนข้างเข้มงวด
ครับ
โรงแรมนี้นะฮะแต่ว่าตอนหลังเนี่ย ก็หย่อนยานลงไปเหมือนกันแต่โรงแรมอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ตรวจ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้น มันก็เป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้าเมื่อไหร่เราประมาทเนี่ยความตายมันก็จะมาถึง
ครับ
ทางฝ่ายความมั่นคงและทุกฝ่ายนะครับรวมทั้งเทศบาลด้วยจะต้องคุยกันว่าเราจะมีมาตรการยังไงในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาอีก
ครับ
และอย่างน้อยที่สุดนะถ้าเกิดเราต้องจับคนร้ายขึ้นมาให้ได้มาลงโทษ และที่สำคัญที่สุดเราอย่าไปยอมแพ้มันเราอย่าไปกลัว
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเราถอดใจ
นั่นไง
เรากลัว
ครับ
ไม่ได้เราก็ต้องทำ กิจกรรมของเราเดินหน้าต่อไปเหมือนเดิมแต่เราไม่ได้ท้าทาย
ใช้ชีวิตให้เป็นปกติ
เราไม่ได้ท้าทายนะครับแต่เราต้องทำตัวให้เป็นปกติ หมายความว่าที่นี่เนี่ย พูดง่ายๆว่า มันเป็นนอกพื้นที่ของการก่อการร้าย
ครับ
ต่อให้ระเบิดให้ พินาศย่อยยับไปทั้งเมืองคนตายไปทั้งเมือง ดินแดนนี้ก็ยังเป็นประเทศไทย ไม่มีทางเป็นของคนอื่นไปได้
ครับ
มันตอบข้อเท็จจริงไม่ได้และคนที่นี่ก็ไม่ยอมรับด้วย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องปลุกจิตสำนึกและการต่อสู้ตรงนี้ให้กลับมาอย่างคนหาดใหญ่ให้เต็มร้อยให้ได้
เรื่องไม่ยอมแพ้และเรื่องที่จะเดินหน้า ทำหาดใหญ่ให้เป็นปกติ
ใช่ครับ
ชีวิตคนหาดใหญ่ต้องเป็นปกติการท่องเที่ยวต้องเป็นปกติสงกรานต์เนี่ยไม่เลื่อน จัด
ไม่เลื่อน
เดินหน้าตรงนี้ด้วย
ไม่เลื่อนครับจัดที่เดิม
นะเดี๋ยวขึ้นไปดูคุยข้างบนให้บรรยากาศสว่างสว่างกว่านี้ นะระหว่างนี้เดี๋ยวผมดูสภาพตรงนี้นิดหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะถ้าเข้ามาทางด้านในนะฮะ ก็ยังเสียหายอยู่คือเรียกได้ว่าในบริเวณที่จอดรถ B3 เนี่ย เราจะเห็นความเสียหายกับรถทุกคันนะฮะ ถ้าไกลออกไปก็จะเสียหายน้อยลงแต่อย่างน้อยก็จะมีแรงอัดอย่างนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ ด้านในสุดก็จะเห็น ก็เสียหายกระจก นะครับ และเนี่ย นี่ถือว่าไกลออกมาพอสมควรสภาพก็ยังเป็นอย่างนี้ คุยกับทีมงานที่เข้ามาพยายามจะแก้ปัญหาที่นี่เนี่ยนะฮะเขายืนยันว่า เมื่อเกิดระเบิดไฟลุกไหม้ขึ้นเมื่อตอนฉีดน้ำอยู่ข้างนอกที่เข้ามาไม่ได้เนี่ยนะฮะได้ยินเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาคาดหมายว่าคงจะเป็นเพราะว่าบางคันเนี่ยติดแก๊สเพราะฉะนั้นเมื่อมีความร้อนหรือเมื่อมีระเบิดแล้วไฟไปติดตามจุดต่างๆก็เกิดระเบิดขึ้น เป็นระยะระยะเนี่ยนะฮะตุ้มตุ้มตุ้มอะไรก็กันไปอันนี้เนี่ยก็คือเสียหายจากแรงระเบิด อย่างเดียวนะฮะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยนะฮะว่าเป็นลักษณะที่จากจุดโน้นที่เป็นจุดระเบิด สะเก็ดก็จะมาไกลอย่างนี้เลยนะฮะ สังเกตดูนะฮะอันนี้ก็ยังสีรถยังอยู่เพราะไม่ได้เกิดไฟไหม้โดยตรงแต่แรงอัดกระแทกเข้าไป ไฟหลอมละลายเนี่ยนะฮะเนี่ยตัวรถเนี่ยยุบเข้าไปนะท่านผู้ชมฮะ ยุบเข้าไปอย่างที่เห็นแต่ว่าสียังอยู่คือไม่ได้เกิดไฟไหม้คันนี้คือไฟไหม้ทั้งคัน สภาพก็ ไม่เหลืออะไรเลยทั้งคัน นะฮะ ผนังซึ่งถูกไฟไหม้แรงระเบิด จุดไหนที่รถเกิดไฟไหม้ มันก็จะทำให้ผนังเนี่ยนะถึงลวด เพราะฉะนั้นอย่างที่วิศวกรบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะจุดที่เป็นอย่างนี้ต้องรื้อทั้งหมด ผู้ชมถ้ายืนจากจุดนี้เนี่ยนะอย่างน้อยจากคันที่เกิดเหตุ Honda Civic นะครับ ซึ่งเป็นที่กว้างๆที่มีน้ำหยดเนี่ยนะฮะ คันนี้เนี่ยเดิมจอดติดกัน เดิมจอดติดกันแล้วกระเด็นออกมานะแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ทั้งคัน คันนี้ ก็กระเด็นมาแน่เพราะว่าดูลักษณะการจอด นะฮะ ก็จะเห็นว่าแรงกระแทก แล้วก็ไฟลุกไหม้ทั้งคันไฟลุกไหม้ทั้งคันไฟลุกไหม้ทั้งคัน นะฮะ เนี่ยครับท่านผู้ชมฮะ ก็จะเห็นซากอย่างนี้ส่วนทางด้านนี้นะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะครับจุดนี้เราจะเห็นสะเก็ดระเบิดชัด เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่บอกกับผมนะฮะนี่ฮะ ไม่ใช่ไหม้ปกติคือก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้ โดนสะเก็ดระเบิดจากรถที่ซุกระเบิดมา สภาพก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะทะลุเข้าไปที่ตัวเก๋งตลอดแนว คันนี้คือคันที่กระเด็นออกมานะฮะ เช่นเดียวกับท้ายรถคันนี้ ซึ่งถูกแรงอัดกระแทกเข้าไปชนกับเสา นี่ก็สะเก็ดระเบิดทั้งสิ้นนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะโซนนี้เนี่ย ไม่ทุกคันเลยนะฮะ นับดูเนี่ยหนึ่งด้วยสายตา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฉพาะบล็อกนี้11คันเนี่ยไฟไหม้หมดทุกคัน และเมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือห่าง เราห่างจากจุดระเบิดพอสมควร ด้านบนนะฮะเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าแนวอาณาบริเวณโดยรอบ ไฟไหม้หมดทุกคัน และนี่คือ น่าจะเป็น ท้ายรถของคันที่ซุกระเบิดมา ก็คือ Honda Civic นั่นแหละ เหลือแค่นี้เอง นะ เก็บมาได้แค่นี้เองเพราะ นี่ฮะ ครับขึ้นมาค่อยบนค่อยหายใจได้หน่อยนะฮะคุณภัยฮะและนี่เจ้าของแรมสวัสดีครับคุณบรรชัยนะฮะลูกสาวทั้งสองคนนะฮะสวัสดีครับแสดงความเสียใจด้วย
ขอบคุณท่านมากอ่ะ
นะฮะสู้ไหมเนี่ย
<laughs> ต้องสู้อยู่แล้วฮะ
สู้นี่หมายถึงทำธุรกิจ
สู้ครับไม่ใช่
หรือจะหนีออกจากหาดใหญ่
ฮะ
หรือจะหนีออกจากหาดใหญ่
สู้หรือจะหนีจากกัน
ต้องอยู่ในหาดใหญ่ต่อไป
ทำไมต้องอยู่
เพื่อให้ ทาง ผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยรู้ว่า ไม่ใช่ว่ามาทำวิธีนี้เราจะถอย เราไม่ถอย ครับ
ก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แหละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณภัยเดี๋ยวต้องรีบไปประชุมนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมถามสั้นๆตรงนี้ว่า หาดใหญ่ คือผมเห็นข่าวก่อนจะมาเนี่ยนักท่องเที่ยวยกเลิกจองห้องพัก 60% อะไรยังไงทำไมคนหาดใหญ่ตกใจเร็วเหลือเกินหรือว่ามันน่ากลัวขนาดนั้น
เป็นบรรยากาศของการท่องเที่ยวแต่ผมเชื่อว่าพอถึงเวลาก็จะกลับมาก็จะไม่มีที่พักเพราะฉะนั้นรีบจองกลับมาครับเพราะว่าหาดใหญ่เนี่ยสงกรานต์เรายังสนุกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมด้วย
สงกรานต์เนี่ยนะ ฮะ
เราจัดตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่13เมษายน
ครับ
มี2งานคือมิดไนท์สงกรานต์กับอีกงานหนึ่งเขาเรียกว่า ประเพณีปีใหม่เมืองซึ่งชมรมชาวเหนือจะจัดขันโตก
ครับ
เทศบาลนครหาดใหญ่จะเป็นเจ้าภาพหลักทั้ง2งานแล้วเราจัดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
วันที่ตั้งแต่
วันที่10ถึง13เมษายน
10 ถึง 13
แล้ววันที่5เนี่ยฮะเราจะจัดทำบุญตักบาตรที่นี่
หน้านี่เลย
ตอนเช้าเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ครับ
แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเราจะแถลงข่าวงานมิดไนท์สงกรานต์ซึ่งเลื่อนมาจากวันที่โดนระเบิดครับ
คือวันที่โดนระเบิดเนี่ยตั้งใจจะเป็นวันแถลงข่าว
ใช่ครับ
ก็เลื่อนมา
ครับใช่ครับ
แต่ว่างานเนี่ยไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนแน่นอน
แล้วจัดตรงนี้เลย
ครับใช่ครับ
นี่คือบริเวณถนนอะไรนะเนี่ยเส
เสน่หานุสรณ์
น่หานุสรณ์นะฮะถนนอะไรอีกครับเนี่ย
ครับ แล้วก็ธรรมนูญวิถี
แล้วก็
กับนิพัฒน์อุทิศ3
จัดเต็มพื้นที่
จัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมครับ
ซึ่งนายกไพเชื่อว่า คือเอาอยู่นะ
คือมาตรการความปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องเข้มงวดเข้มแข็ง
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวกลับมาโดยเร็ว
ครับ
ชาวหาดใหญ่ไม่ท้อถอยแล้วเราจะสู้ต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นไม่ขวัญเสีย
ไม่คนหาดใหญ่เฉยๆอาจจะตกใจบ้าง
แต่ก็ไม่ท้าทาย
เมื่อมีเหตุการณ์แต่ก็ไม่ได้เราไม่ได้ท้าทายใครเพราะว่าวิถีชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ เราจะขออยู่อย่างปกติสุขของเรา
ครับ
และเราก็เชื่อมั่นว่าหาดใหญ่ของเราจะกลับมาเป็นปกติสุขโดยเร็ว
เอาละฮะขอบคุณนะนายกฮะเดี๋ยวต้องรีบไปประชุมก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นขอบคุณนะฮะแยกไปก่อนได้นะฮะผมจะได้คุยกับเจ้าของโรงแรมต่ออ้าวมานี่มาด้วยกันจะได้ช่วยคุณพ่อคุณพ่อจะช้านิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ผม
โอ้ยอย่าดัน
ครับ
เดี๋ยวช้านิดหนึ่ง
ไม่ให้
ไม่ดัน
พอรู้ว่าเกิดเหตุระเบิดเป็นยังไงคุณพ่อเล่าอาการคุณพ่อก็ได้
ลูกสาวดีกว่า
คุณพ่อเป็นคนมีสติมากค่ะ
อยู่ที่นี่ไหมวันตอนระเบิด
วันนั้นออกไปข้างนอกแต่หนูอยู่ที่นี่ค่ะหนูอยู่ที่ที่เกิดเหตุเลยค่ะ
คุณพ่อออกไปข้างนอก
ใช่ออกไปทานข้าวอยู่เวลาทานข้าวพอดีหนูกำลังรองรับคุณหน่องอนุโนชาอยู่ค่ะ
อยู่ที่ชั้น 4น่ะเหรอ
ใช่หนูอยู่จากที่ชั้น4กับท่านแล้วก็ลงมาที่ชั้น2คุณหน่องอยู่กับหนูอยู่ที่ชั้น2 ค่ะใช่ก็เลยอยู่ด้วยกันแล้วก็เกิดเหตุอยู่ตรงนั้นแล้วก็ลงมากับคุณหน่องออกมาข้างนอกด้วยกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงวันนั้น
ก็ค่อนข้างชุลมุนหนูเป็นชุดแรกที่ได้ออกมาจากตรงนั้นก่อนค่อนข้างโชคดีที่ได้อยู่ตรงชั้น2แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ตรงนั้นสามารถออกมาทาง บันไดหนีไฟซึ่งออกมาได้แต่ที่ชุลมุนเพราะว่าทุกคนตกใจกันหมด
คือแตกตื่นอ่ะ
ใช่แต่ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานโรงแรมส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีสติแล้วก็ช่วยกันทางให้ออกมาได้ใช่ค่ะ
บนชั้น 12นี่เป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นเป็นที่เปิดใช่ไหมฮะ
ที่โล่ง outdoor ค่ะ
outdoor เพราะฉะนั้นถ้าเป็น outdoor เนี่ยน่าจะปลอดภัยพอสมควรไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าควันขึ้นไม่ถึงโดยประมาณชั้น8ก็เริ่มจางแล้วค่ะ
ชั้น 8เริ่มจางแล้วแต่ว่าตอนนั้นสติมันแตกกันหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เบื้องต้นเท่าที่มาเห็นนะคะค่ะ
ส่วนใหญ่จะออกมากันทางไหนฮะ บันไดหนีไฟ
บันไดนี้ สาย1 สาย2สาย3 3สายค่ะ
ไฟ ค่ะ
ทั้งสามสาย
เราจะ ใช่มีบันไดหนีไฟออกได้ใช้ได้ใช้การได้ปกติทุกทาง
ครับ
สาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นแล้วบอกคุณพ่อว่าไง
ตอนนั้นอยู่คุณพ่อด้วยค่ะคุณพ่อเข้ามาพอดีเลยเข้ามา
แล้วตอนนั้นอาการคุณพ่อเป็นไง
ปกติค่ะมีสติคอยเดินงานเราดูเดินดูรอบโรงแรมที่เขากั้นทางที่ไม่ให้เราเข้าเราก็สามารถเดินดูรอบได้ทุกอย่าง ก็เป็นคุณพ่อจะเป็นคนที่ช่วยบอกทางเพราะว่าจะรู้ แผนภูมิในโรงแรมทั้งหมดก็จะบอกว่าควรจะต้องเข้าไปสกัดไฟทางไหนก่อนทางไหนก่อนนะคะ
อ๋อฮะ
ใช่
อาเจกวันนั้นไม่ช็อกเหรอ
ไม่ครับ
<laughs> คุณพ่อมีสติมากค่ะ
ผ่านมาเยอะ
ไม่
โอ้โหเห็นโรงแรมที่ทำมากับมือ
สุดยอด สุดยอด
<laughs> ไม่ครับ
ไม่
ไป
นะฮะเราขยับมานิดนึงนะฮะ
หลบ
กลัวกระจกหล่นลงมา เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ตกใจ
ครับ ไม่ตกใจ
แล้วตอนนั้นคิดว่ายังไงดีตอนนั้นคิดถึงอนาคตของโรงแรมนี่ยังไง
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดเพราะว่ายังไม่รู้ว่า เสียหายแค่ไหน ครับ
แล้วถึงวันนี้
ถึงวันนี้นี่ก็ อยากจะให้ฟื้นฟูเร็วที่สุด
เร็วที่สุด
ให้
กลับเข้าสู่สภาพเดิมเร็วที่สุดค่ะ
<laughs> ให้คนที่มา
ไม่ให้กลับเข้าสู่สภาพเดิมเร็วที่สุดแล้วพร้อมทำให้เมืองหาดใหญ่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ถ้าเราไปเกรงใจเขาเขาก็ทำ
ค่ะ
ค่ะ
เกรงใจเขาก็ทำกลัวก็ทำ ท้าทายเขาก็ต้องทำ
ค่ะ
ถ้าเขาคิดจะทำก็ทำนั่นงั้นน่ะ
ได้ก็ต้องขอบคุณ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก็
มัน
ไม่ผมต้องถามตรงๆเราหย่อนยานไปบ้างไหมช่วงที่ผ่านมาเรื่องตรวจรถอะไรเข้าไปเนี่ย
มีครับมีครับ
ก็ตรวจปกติค่ะ
ปกติครับ
อาจจะไม่ได้เปิดรถดูทุกคันไหม
เปิดดูฮะเปิดดูทุกคันครับ
น่าจะเปิดทุกคันค่ะ
เหรอฮะ
ครับ
เอ๊ะมันก็ไม่น่าเล็ดลอดเข้าไปได้นะ
ซ่อนมันซ่อนอ
ต้องให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบดีกว่าให้ตำ
ยู่ในรถ
แต่ยินนะว่าระบบความปลอดภัยของเราก็เข้มข้น
เข้มข้นค่ะมีการทุกทางเข้าออกมีการตรวจรถทุกทาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความเสียหายเนี่ยมันขึ้นไปถึงชั้นไหนฮะเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะโดยละเอียดเขายังไม่ได้ให้เข้าตึกโดยละเอียดค่ะ
ลงไป
เขา
บริเวณ
ดูล่างเนี่ย
ใช่หนูตะกี้เขาเพิ่งลงไปเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งลงแต่วันนี้ยังไม่ลง
ผมเนี่ยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไม่เข้าไป
อ๋อลงไปพร้อมผมนะเกี้ย
เลยใช่ค่ะเขากั้นไม่ให้พวกเราเข้าเลยค่ะ
เราไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าคันไหนที่ใช้
เพราะว่าต อนเกิดเหตุนี่พี่เข้าไปช่วยคนอยู่ข้างในด้วย
พี่สาวเข้าไปช่วยคนด้วย
ใช่เข้าไปช่วยคน
อ๋อชั้น3อะค่ะ
ชั้นสามชั้นสามเสียหายไหมหรือเป็นควัน
ชั้น3 ชั้น 4 เห็นควันอย่างเดียวค่ะตอนนั้นมีควันกับความร้อนยังไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ควันขึ้นไปถึงข้างบนชั้นสุด ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูความเสียหายจริงๆคืออาคารจอดรถแน่ๆ
น่าจะ
B1 B2 B3 B4 ผมว่าเสียหายเยอะ
ค่ะ
นะฮะเท่าที่ลงไปดู
แล้วก็ชั้นจี
เท่าที่ลงไปดู
เราไปดูพร้อมกันตะกี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชั้นหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของกระจกแตก
กระจกรอบนอกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
โครงสร้างไม่น่าจะมีปัญหาเท่าที่ดูนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ชั้นสองชั้นสามผมไม่ได้ขึ้นไปดูเป็นยังไง
ยังไม่ได้เข้าเลยค่ะยังไม่ได้ให้เข้าเลยค่ะ
ยังไม่ได้เข้าเลย เพิ่งเข้ามาในครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ยังไม่ได้เข้าเลย
อ่ะไม่เป็นไรจะมอบอะไรให้ผมมาเจ็ด
ขอเป็นตัวแทนของชาวหาดใหญ่นะคะมอบเสื้ออันนี้เป็นจาก
ถือไปฮะ ขอเป็นตัวแทนใช่ไหม
ขอเป็นตัวแทนของชาวหาดใหญ่นะคะ ในการอันนี้คือเสื้อตัวนี้นี่คือชาวหาดใหญ่เป็นคนทำให้พวกเราอีกทีนี้ก็คือขอเป็นตัวแทนมอบให้กับคุณสรยุทธ์
ครับ
แล้วเพื่อให้คุณสรยุทธ์เป็นกำลังใจให้กลับมาให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะช่วยทำให้หาดใหญ่กลับมาน่าอยู่อีกครั้งหนึ่งแล้วพวกเราก็ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั่วประเทศนะคะแล้วขอบคุณคุณสรยุทธ์ด้วยที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะคนทั้งประเทศนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะขอให้มีสตินะฮะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะเจ
ขอบคุณมากค่ะคุณสรยุทธ์ขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ